โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 265 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ต้องบอกว่าพลังเยอะมากแต่ราคาไม่ได้แรงเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่พลังนะครับ พลังอยู่ที่7,300,000 เลเวล 94 อันดับลานประลอง 153 ครับ อันดับพลัง264 ผ่านด่าน 300 ตัวละครสุดแกร่ง 224 กิวอันดับ 7 ครับผม ตัวละครระดับ HSR คาบุโตะ เกโลเกโล โซนิก ราชาทะเลลึก พุลิพุลิเซนเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมน อะตอมิก แล้วก็โกเคสึครับ โอเคครับผมก็มีตัวดำ2ตัวนะ ของดองก็มีตัวเฉพาะ 24 ใบ ไปดูของด้วงครับ ด้วง 5 ดาวนะ ก็อาวุธ 3 ดาวนะครับ จาเฉพาะ 4 ดาวเป็นเซตสูตรนะครับ HP เน้นสะท้อนเลย โอเคสึอัดโจมตีมานะ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาวอะตอมิกนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาว เป็นเซตโจมตีความเร็วนะครับ ราชาทะเลใส่ป่าเถื่อนไปใส่อัด HP ไปนะ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 5 ดาวเลย เกโลเกโลไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาวเป็นเซตโจมตีนะครับ ต่อไปเป็นเด็กเด็กทำไมใส่ของไม่ครบเนี่ย อ่ะ อัดอะไรไปดี ป้องกันแล้วกัน HP ก็ได้อ่ะ HP กับอัตรา Critical โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอเทมเฉพาะ 1 ดาวแต่เฉพาะ 1 ดาว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดวลกับเพื่อนในกิลนะ คอราชาทะเลลึกเหรอเอ้ย อยากลองเล่นนะ คอราชาทะเลลึกนะครับ อ่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าจะ เละหรือจะไม่เละ8 ล้านเลยเหรอ ไหวปะเนี่ย ไหวอยู่มั้งไม่มีตัวดำมั้งแหละ เราเป็นคอแบบ อ่ะ คอราชาทะเลลึกนะครับ เพราะว่าด้วงเราใส่สูตรไง อยากเห็นการสะท้อนของด้วงนะครับ ตัวแขนอุลหมานมาก่อนเลยครับสำหรับเด็ก สตาร์ไปด้วยติดขยี้ไปอีก3ตัว จัดจ้านจริงๆครับสำหรับทีมของเขา ของเราไปบ้างครับผมรัวแขนอลหมาน เราจะจัดจ้านหรือเปล่าบทขยี้ไป2ตัวอ่ะก็ยังดีนะครับฟูบุกิครับผมพายุหิมะนรกครับ แน่นอนครับเอาเต็มที่ครับ อยากโดนสะท้อนนะ เอ้ยไม่ใช่อยากโดนตีแล้วให้โดนสะท้อนแรงๆโกเคสึหมัดโกเคสึครับผม ราชาใต้ดินตายตามด้วยอะตอมิกปาดไปต่อ เขาเหลือแค่4ตัวเท่านั้นครับเกโลเกโลสั่งบาทาและเงาของโกเคสึไปดวงต่อยไปตายเป็นที่เรียบร้อยครับ เลือดของดวงเรานี่คือเด้งมา อันตีมาราชาทะเลยังไม่ตายนะครับ ยังยืนอยู่ เด็กรัวแขนอุลมานมาครับ ยิงตีมายิ่งโดนสะท้อนนะนี่ไงโดนสะท้อนตาย รัวแขนโอลมาดครับเด็ก ตันไปนะครับติดบทขยี้ด้วยสวยงามครับผม ฟูบุกิพายุหิมะนรกมาครับ อุ้ยอะตอมิกตาย โกเกสึใช้หมัดโกเกสึครับผม ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือแค่ด้วงตัวเดียวเท่านั้นคิวบิกพังทลายไปชนะได้แบบชิวๆด้วง damage 27% นะครับขนาดตีธรรมดานะ <laughs> เยอะกว่าอะตอมิกอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้คอดีๆแล้วนะครับ คอกิโลกิโลแล้วกัน อ้าวเปลี่ยนไปคอเด็กเฉยกิโลกิโล อ่ะเอาน่านฟ้าไปแล้วกัน น่านฟ้าแทนใครดีอ่ะแทนอะตอมิกอ่ะ แทนเด็กด้วยอ่ะวัคซีนแมน อ่ะโอเคเราเป็นเซตอะไรเนี่ย damage ก็ไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่เลยนะ หรือจะเอาด้วงออกดีว่า ไม่เอาหรอกเซตแบบนี้แหละ เน้นยืนดีกว่า เราเน้น damage บ่อยแล้วนะครับผมขอเป็นเซตเน้นยืนแล้วกัน7 ล้านนะ7 ล้านนี้เราชนะชัวร์ๆนะเพราะว่าเป็นคอแบบธรรมดาเลยอ่ะคนนี้มีแฟลชประกายแสงแล้วก็โกเคสึนะครับส่วนเรามีโกเคสึแล้วก็เกโลกิโลซึ่งเป็นคอหลักเลยนะแต่ว่าตัวละครเรานี่คือแบบหนาตึบนะครับ แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาก่อนเลยครับผม อะตอมิกตีด้วงสวยงามเพราะผมโดนสะท้อนไป แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับอัดใส่ด้วงอีกแล้วนะโดนสะท้อนไปนะครับ ยังไม่ทันอะไรเลยเลือดของเขาหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะครับนี่คือเซตเกโลกิโลกับด้วง combo นะ อะตอมิกฟาดมาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นอะตอมิกครึ่งหลอดครับผม โกเคสึใช้หมัดโกเคสึครับ นี่ไง เป็นไงล่ะแค่ด้วงยืนอยู่เฉยๆก็หล่อเท่แล้วนะครับคิวบิกพังทลายไปครับเกโลกิโล เลือดเขาเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นอ่ะโอเคหมัดทุอชูล่าไปเด้งเลือดครับเด้งเลือดไม่น่ารอดนะโอเคไม่รอดครับแฟลชประกายแสงตีมาโดนสะท้อนตายไป โกเคสึใช้หมัดโกเคสึ เด้งเลือดให้ตัวเองแต่ว่าตัวเองก็โดนสะท้อนไปนะติดกัดก่อนไปนะครับเสียดายวัคซีนแมนเราตาย โกเคสึของเราก็ใช้หมัดโกเคสึครับผม อ่ะยังไงต่อครับหมัดฮุกอาชูราอาวุธ3ดาวต่อครับ นี่ไงนี่ไง มาโกเคสึก็สวนกลับมาอีกครับผมหมัดโกเคสึอีกไม่จบไม่สิ้นจริงๆครับ แต่เลือดเขาก็เหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับผมรวมหมัดทะเลลึกครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแทบจะไม่ลดเลยโอเคเข้าสู่รอบที่3ครับผมหมัดโกเคสึไป หมัดฮุกอาชูราน่าจะเก็บนะ หมัดฮุกอาชูราครับผม นี่แหละด้วงโคตรโหดเลย โอ้โหด้วง damage 61% เฮ้ยโคตรเยอะสะท้อนแรงก็อย่างนี้นะครับยิ่งเขาปาดมาแรงเท่าไหร่ด้วงเราไม่ตายก็โดนสะท้อนแรงเท่านั้นนะ โอเคไปตีบอสกันนะครับ ตีเกริวกันซุปบ่ แต่คอเกโลเกโลน่าจะดีสุดแล้วนะครับดีสุดแล้วแหละ อ่ะด้วงยืนกลางไปเลยครับเน้นหนาๆนะ โอเค บิดคิงไปดีไหมเป็นเซตไล่ตีกูจะสื่อไม่ใช้แล้วกันอะ ไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับ ให้อติ2ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สั่งให้ด้วงตีครับ1 ล้าน มาทุกอาชูราครับผมนี่คือ มารีวิวตัวละครตัวดำ2ตัวนะเฮ้ยแต่ด้วงนี่โคตรเด่นอะ อ่ะ หน้ากากหวานทำ damage ไป1.3 ล้านเองนะแต่บิดคิงก็ไล่ตีนะครับ damage ประมาณเกือบล้านเมื่อกี้ นี่ไงไล่ตี700,000แต่ตีธรรมดาไป เกือบล้านนะครับ โอเคสั่งให้ด้วงตีไปนี่ไงเป็นล้านนะครับด้วงตีบิดคิงตี มาทุกอาชูราต่อครับ Damage ไป1.4 ล้าน บิดคิงไล่ตี500,000รอบนี้1.4 ล้านนะครับสำหรับหน้ากากหวานตีไป2ทีกดข้ามไปเลยแล้วกัน damage ไปถ้า720ล้านนี่ฮานะครับ72ล้านกับ73ล้านนะครับ อ่ะโอเค ก็ ต้องบอกว่าด้วงสะท้อนแรงมากที่จริงตัวละครตัวดำมันไม่เด่นอะไอ้2ตัวเนี้ยไอ้เกโลเกโลมันไม่ค่อยเด่นอยู่แล้วเพราะเป็นคอนะครับแต่โกเกสึก็ไม่ค่อยเด่นแต่ว่าตัดภาพมาที่ด้วงคือโคตรเด่นอะไอดีนี้นะครับผมคือสุดจริงๆเป็นสูตรนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้4 โมงแล้วน่าจะลงคลิปทันอยู่แหละ โอเคครับขอบคุณครับราคาเอ้ยลืมบอกราคาเลยราคาอยู่ที่350บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
Disco 8.